ถอยเลยครับไม่มี skill สไลด์หรือว่าอะไรก็ถอยครับ นี่แป๊ะไง เออด้วงระยะไกลอะ นี่ระยะสวน skill หนึ่งแปะ ออกประกบดาบที่เพื่อน อืมอืมตอนนี้ต้องตามจีบ จีบครับ ขออนุญาตจีบนะครับไบโอ สวยๆซะด้วยแบบนี้ แฮร์รี่นี่หน้าหวานแจ๊จีบต่อต้องจีบให้ติดนี่ ตื้อครับตื้อนะที่ครองโลกดูดูดูแดดแดดแดดหนีแดดหนีแดดหนีประชาชี โอ้โหขี้สี่พัน Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ครั้งนี้เรามากับ Kriknak สายครินะครับผมเป็นคริสิบหกผมไม่เคยลองทำใน channel สักครั้งเลยนะครับแต่ก็อยากลองทำดูแต่อาจจะติดคริยากนะครับเพราะมันแค่บวกแค่สิบหกกับคริใหญ่นะครับแล้วเราเจอเป็นยีน่าด้วยซึ่งอาจจะยืนยากในเลนนะฮะ แล้วก็พลังแฝงนี้จริงๆผมคิดว่า Curse of Death ก็น่าจะดีอยู่แล้วนะแต่ว่าพลังแฝงนี้ มันมันปล่อย skill ไงปล่อย skill ปุ๊บมันก็หายไปแล้วนะครับมันถ้าเป็นตัวอื่นอาจจะกดตีได้เลยอะไรอย่างงี้เนาะหรือว่าเป็นราสมวยไทยอะไรเงี้ยปล่อย skill สองมันจะแรงกว่านี่ก็ใช้ skill หนึ่งไปตอดๆมั้งเออก็น่าจะเป็น Curse of Death ที่ดีกว่านะครับ ขอมาลองลองดู เอาฮะฮาฮาไว้ครับอย่าไปซีเรียส อย่าไปเซอร์สมะโซโปะโซแน่อยู่หรือเปล่าเดินไปที่โดนแน่เลยว่ะ ว่าละ อ้าวสู้สวนนะขอติดขี้หน่อยขี้หน่อยเพื่อนขี้หน่อยเกาะมาคริ เยอะ อืมไม่ขี้ก็น้อย ไม่ มันจะติดคริยากหน่อยนะครับก็เน้นดวงเอาแล้วกัน เห็นได้ชัดเลยขอ warp ก่า warp ก่อนดีกว่านะครับแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นรองเท้ากันซีตอนแรกครับผมจะ เอามาแค่กันช่วงช่วงแรกเฉยๆรองเท้าก่อนนะครับเพราะว่า หลังๆเนี่ยเวลาที่ยีน่ามันเลเวลสี่ปุ๊บ รองเท้าเกาะมันจะรำแบบเต็มระบบเลยนะเราจะขยับไม่ได้เลยนะก็เปลี่ยนเลยแค่ต้นเกมเราได้แค่นี้ก็พอละ เดินมารับ wave เหมือนเดิมเอาเรื่องของการเงินพอการเงินรอใครบ่ได้ <laughs> ตอดตอดไปแกเหรอ เออไม่ อันนั้นนั่นแหละมาเยอะซะด้วย มาละมาสามครับพี่ มาเฟียไม่กลัว มาเยอะก็ไม่กลัวรอเล่น มากลัวก็เอ้ยมาเยอะก็กลัวครับ วันนั้นนะหูสี่ตัวแบบนี้ปล่อยครับ เราซึมเลย อย่าไปหาใส่แล้วแค่นี่ skill อีแปะนี่แปะ นี่ไงแปะส่วน เคลียร์ก่อนนะครับ โว้ว ถอยเลยครับไม่มี skill สไลด์หรือว่าอะไรก็ถอยครับ นี่แป๊ะไง เออด้วงระยะไกลอะ นี่ระยะสวน skill หนึ่งแปะ ออกประกบดาบที่เพื่อน อืมไม่ออก แล้วไม่ติดด้วย
ป้อมเลนกลางของเราถูก
ลิงก์แทบจะไม่ขี้อยู่แล้วเอายี่สิบหกมานี่ก็แทบจะเป็นไปได้ยาก แต่ก็เป็นไปได้นะครับเกม MOBA อะไรก็เป็นไปได้นะครับเพียงแค่เสี้ยววินาทีอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปลาปริก้าครับผมตบมือ แปะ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  สี่บาทถ้าเอาเอาหมดครับ อืมเดี๋ยวมัน dead อะไรนะ dead air เออ อากาศตาย Smell like Teen Spirit ไม่แย่งดีกว่าครับผมว่าเดี๋ยวจะโดนยีน่าสวบ ให้เขาเอาตรงนี้ไปแล้วก็มาสกง skill กับคีไหมสกง skill กับคีเราจะได้ใส่คนครับเออต่อยสองเข้าไปเขาก็น่าจะรู้แหละเขาบอกไม่เล่นหรอกกูรู้หรอกมึงอยู่แถวนี้ แล้วมาพร้อมกับดีเจนุ้ยที่บอกว่า skill สองยังไม่พร้อมครับแต่ว่าเกี่ยวตัวนี้มา โอ้ stun ได้สวยครับ เมดลงมาอีกแล้วมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับ แต่เอาห่วงผ้าเตียงพอเพราะมันจะไปเป็นเด็กเป็นจะมาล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 า <laughs> ไม่ไง ไม่ดีครับตรงนี้ไม่ดีสักเท่าไหร่ อืมไม่ดีครับ ไม่ดีไม่ดีไม่ดีถอยเลย ถอยยาวแล้วเสีย flicker ด้วยแล้วสำหรับ หนวดคาวเฟิร์มสีขาวจำชื่อไม่ได้ครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
กิวเดอร์กิวเดอร์
super creep
ประมวลผลหน่อยให้แรมน้อยช่วงนี้แรมน้อย เขียนคีไม่ได้อยู่มั้ง ออกเลย มารอบ โอ้โหที่ลบไปได้แล้วโดนไปสองครับ เกี่ยวได้นะนุ้ย โอ้นุ้ยเกี่ยวได้จริงครับมีตอนนี้มา สวบก็ให้ครับผมยังไม่ได้กดเอสคิวเลยตายไปเลยครับ มาชิ้นแรกเลยผมขอแบบ ไม่เน้นดวงก่อนแล้วกันนะเป็น Broken Spear เจาะเจาะเกาะไปเลย เน้นโตบาร์ครับเกมนี้ Broken Spear
โจมตี
เบิร์ดได้ป่ะเพื่อน สวยเลยสวยเลยสวยเลยเออสวยเลยสวยสวยเลย วีล่าแรงครับต้นเกมเราก็แรงเหมือนกัน ตายไม่ตายไม่รู้ครับลองไปก่อนเออเพราะว่าตัวเรามันต้นไงมันแรงอ่ะ วีล่าถ้าใครโดนตัวบานนี่ตายครับ combo เดียว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไป มาทุกเวลามาทุกนาทีเจ้าแม่กวน กวนโอย
ของเราถูกโจมตี
อืมชาเลยอร่อยอะมาตินะมาติเคียวกับพันซี่ครับ ไม่มี skill ไม่มี skill อืม ulti เนี่ยทำเวลาทำงาน สวยครับนุ้ย เกือบสวย หมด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 ไอ้ฮัทก็หมด
An ally has been defeated.
ไอ้ฮัทก็หมด แต่ฮัทยังรอดอยู่ เราสองคนจะเอาไงปล่อยป้อมหรือไม่
ของเราถูกโจมตี
ได้ไหม หน้าเขายังอยู่เลยครับ เดี๋ยวฟอร์ลาติโร่เราก็มาแล้วฟอร์ลาติโร่โลมนะครับ ได้ป่าเหรอ เฮ้ยฟอร์เรติโน่ป่าฟอร์เรติโน่ป่า
ของเราถูกโจมตี
นุ้ยโลมนุ้ยโลมครับ
Your tower has been destroyed.
ไม่ไหวเลยว่าผมต้องทิ้งป้อมเลือดประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะออกเป็นคลีต่อนะครับเคลสเซนติคลีใหญ่ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนโสดมีคนโสดมีคนโสดเหนือตาอืมตอนนี้ต้องตามจีบ จีบครับ ขออนุญาตจีบนะครับไบโอ
An ally has been defeated.
สวยๆซะด้วยแบบนี้
You have defeated an enemy.
สวยๆวันนี้ต้องจีบต้องต้อกันหน่อยครับ ขี้
เลนกลางของเรา
โอ้ยขี้จริง
Defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
ดวงมันมาเมื่อกี้ไปสองทีพี่ เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนคลิปคลิป มีใครมาไหม โอเค เฮ้ย แม่บอกแล้วเน้นดวงนะครับเอารูนี้มาเน้นดวงแต่มันให้ดวงผมดีมาก โอเคหลังจากที่เราได้ดาบครีนะจ๊ะก็ออมนี่อาร์มนะครับเล่นเป็นสาย burst เนาะไอเทมมันก็จะประมาณนี้ ที่ burst ตัวบางๆแรงๆนะครับ โบเก้นออมนี่อาร์มดาบแดงสามชิ้นนี้นะครับที่ฟิกฟิกเอาไว้ burst ตัวบางๆแรงๆ ยังไงมีการ โอ้ยนี่ใช้ติดดีจริงๆ เอาอนาคต โอ้เขาใช้คนนะตรงนี้ไม่ให้เราเอา Dark Slayer ครับ มาสามก็เสี่ยวได้ เอาดีเพื่อน มันยิงอีกทีนะเว้ย โอ้ไม่ยิงแล้ว <laughs> ไปแล้ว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  เขาเรียกว่าจะยิงอีกทีเออ
An ally has been defeated.
น่าจะเกิดอาการแค้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ
An ally has been defeated.
เดี๋ยวสู้ตรงเราสู้ <coughs> ขออภัยครับ สู้ตรงเราสู้อย่างนี้แน่ไม่ไหวนะ
An enemy has been defeated.
ครับ
Enemy double kill.
ครีครีโอ้ แครี่นี่หน้าหวานแจ๊จีบต่อต้องจีบให้ติดนี่ตื้อครับตื้อนะที่ครองโลก แต่หลังรู้สึกว่าน่าใช้ไม่ได้ครับระวังเขารำคาญนะครับผม เราผู้หญิงรำคาญนะจ๊ะ ตื้อมารำคาญนะจ๊ะ ใช้ได้แค่แบบบางคนเท่านั้นนี่ ซักซีครับ เจ็บมาซ้ำๆเจ็บมาซ้ำซ้อน เอ่อ ดาบแดงดาบแดง มีหรือเปล่า นึกว่าคีน่าจะดักนี่ล่วงครับ เลเวลสิบสองแล้วไง เห็นปะวะ เห็นแหละ
Enemy has been defeated.
ไม่ได้มอง map หรอเพื่อน ตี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 เออ อ่าแบบว่าเมื่อกี้อาจจะไม่ติดคลีนะครับพอไม่ติดคลี burst หนึ่งทีก็อาจจะไม่ตายเน้นสำหรับตัวบางๆนะตัวบางสำหรับอิลูเมียนะเรายัง burst ไม่ตายเลยต้องเน้นติดคลีอืม นี่ โดดจำ วิ
You have defeated an enemy.
เออถ้าเป็นสายเจาะเกาะก็น่าจะแรงกว่านี้ครับโดดน่าจะบุ้มบั้มไปแล้ว แต่ก็เข้าใจได้ก็มีจังหวะสวยๆให้เราได้อยู่ จังหวะสวยๆแบบคลิสวนอะไรเงี้ยก็ ว่าจะมาดักนะขอสักหน่อยอย่าเพื่อนอย่าเลยเพื่อนขอร้อง ขอกลับแบบสวัสดิภาพ ขอกลับบ้านไปกินน้ำผึ้ง ด้วงอะไรวะกินน้ำผึ้ง เฮ้ยดักอ่ะ เฮ้ยดักกินได้เลยเหรอ มาถึงนะเว้ยเพื่อนเอาเรียบร้อย
Defeated.
วิลาสนายต้องตรงบานแต่ว่านายทำดีแล้วเพื่อน นายสวยแล้วเพื่อน เราเก็บงานให้ เออเอาไปสองได้เหมือนกันครับ ทันพอดี ว่าเรามันทันตอนสิบสี่นาทีแบบนี้ครับเราจะสามารถปล่อย Dark Slayer สักเลนหนึ่งเพื่อให้ผมไม่ต้องไปเคลียร์ creep นะครับ จะไปเดินลงเดินเล่นได้ เคลียร์บอลไปเลยเพื่อนก๊อตเกิดล่าง จะปล่อยช้ากว่านี้ก็ได้นะปล่อยช้ากว่านี้อีกนิดนึงก็ได้นะจ๊ะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
อืม คิโห คิสี่เก้าเลขที่คุ้นเคย สี่เก้าก็มีหัวใจ ขออนุญาตนะครับผม โอ้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอดก็ถือว่าแรงครับ กับตรงบาง assassin อะไรอย่างเงี้ย ที่เราตีไม่ได้ไงไอ้พวกนี้มันเร็วอยู่แล้ว
Your team has destroyed a
ชื่อชาร์ปสแวปแก๊กแก๊ก สามพันเจ็ดกับคลิปครับ เดี๋ยวเราต้องไป test กับคนว่าจะติดเท่าไหร่ คนมันมีในเรื่องของเกาะเรื่องของเลเวลนะครับ คลิปก็มีนะฮะ แต่ test กับคนน่าจะดีกว่า แล้วก็สลิกสติงครับผมแค่อยากอยากให้มันติดคีย์บ่อยๆนะครับให้มันติดคีย์บ่อยๆเฉยๆนะถ้าอยากอ่าอึดขึ้นหรือว่าอะไรก็เกาะเกิดนะฮะ นี่ไง แดดแดดแดดหนีแดดหนีแดดหนีประชาชี โอ้โหคีสี่พัน เดี๋ยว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 
An enemy has been defeated.
เรามากำลังใจช่วยเพื่อนนะครับตอนนั้นตอนนี้มียีน่าที่เข้ามาจะสวบแต่ว่า
Onslaught.
carry ยังได้ไปอยู่ครับ
Ally has been defeated.
ณตรงนี้เกี่ยวมาดีเจนุ้ย
Your tower has been destroyed.
แดนออกไป โอ้
An enemy has been defeated. An
แม่สาวสวยนะคนนี้เก็บไปได้ครับ แต่เพื่อนเราก็กู้เหมือนกันเพื่อนเราก็ better ครับ carry เราซอยเลยว่าใคร
โจมตี Dark Slayer
อืมนึกว่าจะมาหลบแถวนี้ เคลียร์กลางอ่าเคลียร์กลางไปครับตายสี่
โจมตี Dark Slayer
ให้ไวเลตได้ไปเคลียร์กลางไม่รู้นะเขาอาจจะหลบอยู่แถวนี้สักปุ่มหนึ่งก็ไม่ได้เช็คนะ ulti มาก็ฮาเลยนะครับลาดแรงอยู่ โอเคผลตรงกลาง สบายใจเฉิม หกพันเลยเหรอ อ๋อหกคีปคีป กับคนเมื่อกี้สี่พันนะกับนาคอสเมื่อกี้สี่พันนะครับ กลับไปเติมเลือดดีกว่า ก็อาจจะขายรองเท้าทิ้งนะครับถ้ามีการเงินมากพอเนาะ ขายเสร็จเรียบร้อยครับ ขาดอีกสองร้อยอ่ะขาดอีกนิดนึง เดินเดินไป เงินก็น่าจะเด้งถึงแล้ว นี่อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาละเพื่อนเราเอาให้หมดหมดตีปะเนี่ย ขอเล่นบ้าง มาดิ โอ้มันปาดตูดกู แมลงด้วงทับปีกหัก เอ้
Shut down.
Last man standing ครับ
Team has destroyed a tower.
ตีได้อยู่ จบไปครับเกมนี้ ก็ถือว่าครั้งแรกใน channel ที่เป็นด้วงคลินะครับผมอะไรที่ไม่ค่อยได้ลองก็เรามาลองกันนะครับแรงก็ว่าแรงนะครับ สายไหนมีประโยชน์มากกว่าก็ว่าไปกันตามถูกๆนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Kriknak สายคลิสิบหกนะครับผมไอตอนที่สติงอ่ะผมแค่อยากให้มันติดคลิดีขึ้นเฉยๆนะครับหรือว่าอยากได้พวกเกาะเกิดก็ตามนั้นนะครับผมก็ขายรองเท้าทิ้งแค่อยากให้มันติดคลิเฉยๆแค่นั้นเลยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมหรือว่าใครจะนอนฝันดีครับผม